สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆน้องๆที่รักทุกคนนะครับผมวันนี้ก็มาแกะกล่อง Unbox Redmi Note 9T 5G 2 ซิม บอกเลยว่าเป็นมือถือสุดคุ้มนะครับ มือถือใช้งานทั่วไปเล่นเกมได้รองรับ 5G หน้าจอใหญ่นะครับ แล้วก็วันนี้เอามาแนะนำท่านผู้ชมแล้วก็เพื่อนๆน้องๆผมเพิ่งได้มาวันนี้เองผมแล้วก็ได้ของแถมมาเป็นเจลล้างมือกับแมส ก็คุ้มนะ ราคาประมาณ 5,000 6,500 นะครับ รุ่น 128 จิก มันจะมี อีกรุ่นหนึ่งก็คือรุ่น 64 กิกนะครับผมแนะนำให้ซื้อรุ่นความจุ 64 กิกก็พอนะครับ เพราะว่ามันใส่ได้ 2 ซิมเลย รองรับ 5G 2 ซิมนะครับ แล้วก็ใส่ SD card ได้ ส่วนมากที่มีขายตอนนี้น่าจะเป็นออนไลน์หรือว่าในเพจร้านตู้นะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ผมได้มาในเพจนะครับผม ราคา 6,500 นะครับ ราคาปกติ 6,999 บาท อุปกรณ์ในกล่องตรงนี้นะครับผมก็จะมีเข็มจิ้มถาดซิมนะครับ แล้วก็มีคู่มือสอนใบ มีเคส ใสแถมมาให้ Xiaomi Redmi Note 9 นะครับผม มีรับประกัน 15 เดือนนะครับ หรือว่า 1 ปี 3 เดือน ตัวนี้ก็จะเป็นเคสใสนะครับผม มาดูในส่วนของสเปคตัวเครื่องกันเลยนะครับ ตัวเครื่องจะรองรับ 5G CPU เป็น MediaTek นะครับ Dimensity 800U จุดเด่นก็คือรองรับ 5G 2 ซิม กล้อง 48 ล้านนะครับผม แล้วก็หน้าจอ 6.53 นิ้ว แบตเตอรี่ให้มาถึง 5,000 มิลลิแอมป์เลย โอ้โห คือบอกเลยว่าสุดคุ้มนะครับผมในราคาเนี้ย คือถ้าเป็น 64 กิกอ่ะมันจะได้ราคา 5,900 นะครับ รุ่น 5G ก็มาถึง 3 เลนเลย แล้วก็ 48 ล้านพิกเซล สแกนลายนิ้วมือด้านข้างบนปุ่ม power นะครับ มีลำโพง 2 ตัวนะครับ ด้านล่างแล้วก็ด้านบน ลำโพงคู่สเตอริโอนะครับ แจ็ค 3.5 มิลนะครับผม ช่องเสียบ Type C นะครับ แล้วก็ใส่ได้ซิม 1 ซิม 2 SD card เพิ่มได้ คือจุดเด่นหนึ่งคือน่าจะเป็นในเรื่องของ 5G แล้วก็กล้องในจอนะครับผมด้านหน้าเนี่ยติดฟิล์มมาให้แล้วนะครับ ไม่ต้องไปติดฟิล์มเพิ่ม โอเค ถัดมาก็มาดูอุปกรณ์ในกล่องตรงนี้นะครับผม อะแดปเตอร์เนี่ยเป็น 22 วัตต์นะครับ 22.5 วัตต์นะครับ แต่ว่าตัวเครื่องเนี่ยจะชาร์จเร็ว 18 วัตต์นะครับ รองรับชาร์จเร็ว 18 วัตต์ เป็นแบบหัวกลมนะครับผม ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นสายชาร์จ Type C นะครับผม USB Type C อุปกรณ์ในกล่องก็จะมีประมาณนี้นะครับผม ได้ 5G มาเนี่ย2ซิมก็ถือว่าคุ้มค่าแล้วนะกับราคานี้สเปคเนี้ยเล่นเกมได้ เหมาะสำหรับคนที่จะซื้อมาใช้งานทั่วไปรองรับ 5G ใช้งานในพื้นที่ที่มี 5G นะครับ มันจะคุ้มอ่ะ แบตเตอรี่ให้มาถึง 5,000 เลยนะครับ ก็ถือว่าคุ้มค่าดี เป็นหน้าจอแบบใส่มาเป็นหน้าจอไร้ขอบนะครับ แล้วก็กล้องในจอมีพวก NFC ให้ใช้งานนะครับ Wi-Fi 2.4 แล้วก็ Wi-Fi 5 GHz ก็มีนะครับ ตัวเครื่องรองรับ 5G ด้วยนะครับ ถือว่าคุ้มค่าดีกับสเปคนี้ราคาเนี้ย เรื่องการทัชสกรีน การเล่นเกมเนี่ยลื่นไหลดีนะครับผมที่ผมได้ไปลอง test มา ครับแล้วก็ตัวเครื่องเนี่ยมาพร้อมกับ CPU Dimensity 800U นะครับ ก็จะมีอีกรุ่นหนึ่งที่รุ่นท็อปๆก็จะเป็น Dimensity 1000 มาพร้อมกับ MIUI 12.0.4 แล้วก็มาพร้อมกับความจุ 128 กิกนะครับผมใช้งานไปประมาณกับ 28 กิกเลย เหลือพื้นที่ประมาณ 101 กิก ค่อนข้างกินพื้นที่ค่อนข้างเยอะ แล้วก็มีแอปพลิเคชันเสริมเยอะมาก แล้วก็ตัวเครื่องรองรับ Wi-Fi 5 GHz นะครับผม 2.4 แล้วก็ 5 GHz แล้วก็มาดูในส่วนของกล้องนะครับ กล้อง 48 ล้านพิกเซลนะครับ ให้กล้องมาถึง 3 เลนนะครับผม ให้กล้องมาถึง 3 เลนนะครับ เดี๋ยวมาทดสอบถ่ายรูปให้ดู คือบอกเลยว่าจุดเด่นของกล้อง Xiaomi หรือว่า Redmi หรือว่า Poco นะครับ Poco Phone เนี่ย กล้องจะชัดแล้วก็สว่าง มันเป็นธรรมชาติ ไม่ได้เซลฟี่แบบหน้าขาวโบ๊ะเกินไป มี HDR มาให้เราใช้งานนะครับ มีโหมด AI ครับโหมด Pro ภาพถ่ายบุคคลก็มีนะ โอเค เดี๋ยวมาลองปรับถ่ายแบบ 48 ล้านพิกเซล เดี๋ยวผมขึ้นภาพให้ดูแล้วกันนะครับ ลองเปรียบเทียบรูปภาพให้ดู คือมันก็ไม่ได้ต่างกันมากเท่าไหร่นะครับผม แต่ว่ามันจะคมชัดมากกว่า 48 ล้านพิกเซล กล้องหน้าก็ชัดดีนะครับ เหมาะสำหรับคนที่เอามาเล่นพวก TikTok หรือว่าถ่ายรูปแบบเซลฟี่ กล้องวิดีโอถ่ายได้ถึง 4K 30 frame rate นะครับ 1080p 60 frame rate ได้มาเป็นหน้าจอ 60 Hz นะครับผม แต่ว่าใส่กระจกมาเป็น Gorilla Glass 5 คือมือถือราคา 5,900 กับ 6,500 หรือว่า 6,999 บาท มีให้เลือกทั้ง 2 รุ่นนะครับ ความจุ 64 กิกกับความจุ 128 กิกแรม 4 กิก คือสเปคเนี้ยราคาเนี้ยผมว่าถ้าพูดกันตามตรงเนี้ยถือว่าคุ้มค่ามาก เป็นมือถืองบไม่เกิน 10,000 บาทได้ 5G